ครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ด้านในอุทยานแล้วนะครับ ครับสำหรับ ด้านตรงไปนี้นะครับ ก็จะเป็นหาดทรายแก้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะไม่เข้าไปนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเดินไป ทางอ่าวไผ่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น กำลังปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างใหม่ๆเนี่ยเหมือนกันนะฮะ ครับในอุทยานนี้ก็ จะมีสิ่งปลูกสร้างปลูกบ้านพักปลูกบ้าน สำหรับ บ้านพักโรงแรมอะไรพวกนี้นะฮะบังกะโลนะฮะก็มีการต่อเติมอยู่เรื่อยนะฮะ ครับนี่นะครับที่เห็นป้ายตรงนี้นะฮะ อ่าววงเดือนแล้วก็อ่าวพร้าว อ่าวปะการังนะครับ ระยะทางก็3 โลนะฮะ ครับเดี๋ยว ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ อ่าวไผ่แล้วก็อ่าวพร้าวนะครับ มันก็จะมีร้านค้าร้านขายปะปายแบบนี้นะฮะ ครับตอนนี้เราก็มาถึงทะเลแล้วนะครับชายหาดนะฮะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นหาดอะไรนะครับเดี๋ยวก็เห็นนะฮะ ครับสำหรับหาดแรกนะครับที่ผมเดินเข้ามานะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับจากที่ทำการอุทยานนะฮะ ที่ชมวิวทิวทัศน์นะครับ เสียงค่อนข้างดังทีเดียวนะฮะ นี่นะครับเห็นแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะ แพนให้ดูนะครับ แดดค่อนข้างจะร้อนสักนิดนะครับ ก็แถวนี้ คนเล่นน้ำค่อนข้างจะเยอะนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่ 11 เมษายนนะครับก็ใกล้วันสงกรานต์นะครับ คนค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ก็เล่นน้ำกันพอสมควรครับ ครับสำหรับจุดนี้นะฮะก็เป็นหาดทรายแก้วนะครับ ที่ผมลงมาเมื่อสักครู่นะฮะ ก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวเล่นน้ำเยอะนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดิน ดูแถวนี้สักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วค่อยเดินไปต่อนะครับ ก็จะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวเยอะนะฮะ มีทั้งคนไทยแล้วก็มีทั้งต่างชาตินะฮะ ครับนี่นะครับหาดทรายแก้วนะครับ ก็ เป็น หาดทรายที่ขาวนะครับ ขาวแล้วก็สวยนะครับจะเป็นจุดเด่นของที่นี่นะครับ